見くびるなよ。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Star กีกี้ ครับ เราอยู่กันในคอนเทนต์เกม One Punch Man The Strongest นะครับ เช้านี้เนี่ยใครหลายคนในหลากหลายเซิร์ฟเวอร์นะ อาจจะเข้าเกมกันไม่ได้นะครับ โหลดช้านิดนึง อย่างเซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์ห้า เนี่ย ก็มีบางคนที่โหลดช้านะครับ โหลดประมาณ ยี่สิบ นาทีอะรูปไซตามะโหลดวิ่งเนี่ยไม่ถึงสักที แต่ของกีกี้นี่สามารถเข้าได้เลยนะครับ ก็นับว่าเป็นความโชคดีส่วนน้อยของเซิร์ฟเวอร์ เห็นป่ะ พื้นที่โล่งเลยมีคนไม่กี่คนนะ เพราะว่าตอนนี้มีคนที่จะเข้าเซิร์ฟ แต่ว่าไซตามะวิ่งนานเหลือเกินครับ ถ้าไงก็พยายามเข้า แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ไหนที่เข้าได้แล้ว ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ เหมือนว่าจะเป็นกันหลากหลายเซิร์ฟเวอร์เลย คลิปนี้ครับจะมารีวิวกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ฮะ คือกิจกรรมจั่วการ์ดเกลือ <laughs> จั่วการ์ดโชค พูดมาได้ไงฮะใครตั้งชื่อกิจกรรมนี้ล่ะ จี เอ็ม ในเมื่อมันเป็นจั่วการ์ดเกลือนะ ก็แน่นอนว่าคือเอาเพชรเนี่ยไปแลกเหรียญกิจกรรมเนี้ย แล้วก็แลกของรางวัลต่างๆมากมาย เรามาดูก่อนว่าของรางวัลมันมีอะไรบ้าง มันจะยั่วยวนให้เรามาเปิดไหม มันจะแบ่งเป็นของรางวัลสองรอบนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดรอบแรกหมดแล้วเนี่ย มันถึงจะมีรอบสองให้ รอบแรกของรางวัลจะเป็นสิบชิ้นนี้เลยนะ สิ่งที่น่าสนใจในเนี้ย กี้ว่าคืออันนี้ นิวเคลียสเฉพาะ เพราะว่าเวลาเราอัพดาวของตัวละครเนี่ย มันใช้นี่เยอะมากเลย แล้วมัน drop น้อยมากเลยนะ ในวิจัยอ่ะ ขณะวิจัยตอนนี้ของกีกี้ครับ ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งอ่ะ อยู่ชั้นห้ากว่าๆ ห้า ห้าหนึ่งสอง หก หกศูนย์สี่ แล้วมั้งตอนเนี้ย แต่ว่าไอเนี่ยก็ยัง drop แค่เจ็ดสิบอันต่อ ต่อวันอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเปิดไอ้นี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับ แล้วก็ตาระดับ S อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าแฟลชประกายแสงใช้ตานี้ไหม อะตอมิกใช้ตาแบบไหนนะ แต่ว่าเอามาเก็บไว้ก่อนก็ดี ตอนนี้กิกกี้มีอยู่สองและในตัว การอัพดาวก็ดีเหมือนกันถ้าได้ ฐาน ฐานสีทองก็โอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่ดีในชั้นแรก ชั้นที่สอง ดาบนินจาโซนิก เอามาทำอะไรเนี่ย <laughs> ดาบหักๆที่โดนไซตามะกัดนะฮะ ไม่รู้เอามาทำไมนะ ชั้นสองที่อยากได้คงเป็นการอัพดาว เป็นเอ่อนิวเคลียสนะ แล้วก็ตาพวกเศษพวกฮีโร่ปีศาจพวกเนี้ย แล้วก็ฐานนะครับ อืม ต้องดูของที่ตัวเองอยากได้อะว่ามัน มัน มันคุ้มค่าไหมนะครับ เราเห็นของทั้งหมดไปแล้วนะ ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง ชั้นหนึ่งต้องหมดก่อนนะ ถึงจะไปชั้นสองได้ อ่ะ ทีนี้มาดูการสุ่ม การสุ่มครับ เราจะใช้เพชรแรกนะ ใช้เพชรแรก เนี่ย เริ่มเปิดการ์ดตรงนี้เลย พอกดไปปั๊บ มันจะบอกเลยว่า อ่า ใช้สิบเหรียญนะ แล้วก็เหรียญหนึ่งเนี่ย ราคาสิบเพชร เพราะฉะนั้นสิบเหรียญก็คือหนึ่งร้อยเพชร แล้วเราลองกันเลยครับ อ่า กีกี้ซื้อมาสิบเหรียญละ ก็สามารถเปิดได้หนึ่งอัน เริ่มเปิดเลย มันเป็นสุ่มการ์ดแบบเนี้ย จั่วการ์ด เอาอันไหนดีครับ เอาอันที่สามแล้วกัน Lucky Number เปิดมาปั๊บ โอ้โห กล่องสุ่มด้วยนะ ไม่เป็นกล่องเลือกให้หน่อยวะ นะครับ พอเราเปิดอันแล้วเนี่ย อันแรกเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้เหรียญนี่มันจะขึ้นราคาครับ จากสิบการ์ด ไอ้จากสิบเหรียญ มันจะกลายเป็นยี่สิบเหรียญ แล้วก็สองร้อยเพชร เดี๋ยวลองให้อีกทีแล้วกันนะ อ่ะ ลองให้อีกทีครับ ไหนก็เข้ามาดูกันละ กิจกรรมเกลือฮะ จั่วการ์ดโชค พูดมาได้ไง เอาอันไหนดิ เอาอันสุดท้ายแล้วกัน เออ ได้ฐานสีทอง อันนี้ค่อยโชคดีหน่อย แต่ว่ามันก็เสี่ยง เสี่ยงที่จะไม่คุ้มกับเงินสองร้อยเพชรอะนะ ขออีกอันได้ไหมฮะ กลัวได้จังเลย <laughs> กลัวได้สองอันเนี้ย ไม่อยากได้ไอเศษไอ เอส อาร์ เพราะมันมีเยอะมากนะ ขออันนี้ได้ไหมนิวเคลียส เออ ขอเปิดอีกทีนึงนะครับ อูครั้งนี้สามสิบ สามสิบเหรียญนะ คือเหมือนเปิดแต่ละรอบเนี่ย เหรียญมันจะขึ้นไปทีละสิบนะครับ ครั้งนี้สามร้อยเพชร เพื่อคนดูครับ กีกี้จัดให้ กัดไป ลองอีกทีนึงฮะ จั่วการ์ด จั่วการ์ดอันกลางเลยแล้วกัน ของดีเสมอ โอ้ย ได้ชิปอะ ชิปเนี่ยก็เอาไว้อัพตัวเหมือนกันนะ แต่ว่าใจอยากได้นิวเคลียสอะ ถ้าเปิดอีกทีหนึ่งห้าสิบแล้ว <laughs> ไม่ใช่ขึ้นทีละสิบเหรียญละ ครั้งนี้ถ้าเกิดเราจะเปิดอีกทีเนี่ย เราจะเสียห้าสิบเหรียญนะฮะ หรือว่าห้าร้อยเพชร อืม ถือว่าเกลือเหมือนกันนะ ถ้าสมมุติว่าเหมาตู้ ถ้าเหมาตู้นี่มีสามสี่พันเพชรนะ ห้าพันเพชรได้เลยมั้งเนี่ย เหมาตู้ชั้นที่หนึ่งอ่ะ แล้วก็ไหนจะไปตู้ชั้นที่สองอีก ของรางวัลก็เกลือนะ ไอ้สองอันเนี้ย อืม ไม่อยากได้เลย อันนี้ก็ไม่อยากได้ เออ ถ้าเกิดใครสนใจกิจกรรมเนี้ย ก็ลองมาสุ่มดูแล้วกันครับ กิกกี้ว่าเท่านี้พอแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดมันเสียห้าร้อยเพชร แล้วก็ได้ของอย่างพวกเนี้ยมันไม่คุ้ม แล้วถ้าไปพันเพชรเนี่ย นิวเคลียสไม่คุ้มละ นิวเคลียสที่เราหาไม่คุ้มละนะฮะ โอ้โห มันออกยากเหลือเกินอ่ะ มันมีเยอะหน่อยได้ไม่ได้หรอ แล้วเดี๋ยวโกเคสึจะเข้าแล้วด้วยฮะ โกเคสึจะเข้าเนี่ย แน่นอนว่าเราต้องทำพลังเนี่ย ตาเฉพาะเนี่ยให้เป็นสามดาว แต่ทีเนี้ยมันจะไม่พอนะครับ เนี่ยเห็นว่ามันใช้เยอะมาก มันใช้นิวเคลียสเยอะมาก แล้ววันหนึ่งได้แค่เจ็ดสิบครับ ส่วนไอ้ตาเนี้ยที่เราได้เมื่อกี้นะครับ ชิปเฉพาะเนี่ยมันได้เยอะอยู่แล้วต่อวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่ขาดแคลน ขาดแคลนจริงๆ ถ้าเกิดใครอยากได้วันละเจ็ดสิบแบบกีกี้นะ ก็ต้องทำด่านในในนี่ให้สูงๆ ด่านในแลบวิจัยนะครับ ด่านนี้ด่านนี้ เนี่ย เอาผิดอัน แลบวิจัยเนี่ย ลงชั้นให้สูงครับ แล้วมันมันจะได้เยอะ ตอนนี้ลงมาอยู่อันดับหนึ่ง อยู่ชั้นหกศูนย์หนึ่ง นะ คนอื่นยังอยู่ชั้นห้า ชั้นสี่กันอยู่เลย เรายังได้แค่เจ็ดสิบอะ แล้วคนอื่นจะได้เท่าไหร่อะ เออ เกลือจริงๆ อยากได้ฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดกว่านี้มันไม่คุ้มเพชรแล้วนะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เอามาอัปเดตพลังกันหน่อย เช้าวันนี้ อันนี้ใครเนี่ย อันนี้คนไทยมา เขาบอกว่า อะไรนะ ผมอยากออกคลิปพี่อีกจังครับ คนไทยมาจากเซิร์ฟเวอร์สามร้อยห้าสิบ นั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่กี้ สู้ๆ จะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟไปนานๆ โอ้โห สมพรปากครับน้อง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คือแฟนคลับเราทักมาเยอะมากนะในนี้ ขอบคุณทุกคนนะฮะ ที่ทักมา นี่ หลายคนเลย ไปดูอันดับกันก่อน อันดับในเซิร์ฟวันนี้ โอ้โห ทิ้งห่างแล้วนะ ใครบอกว่าเราโดนแซง เมื่อวานเนี้ยถึงจะโดนแซงตกเป็นอันดับสามครับ ครั้งนี้ขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วก็นำโดดนะครับ สี่หมื่น จะบอกว่าเขาไม่ตื่นไม่ได้นะ พวกนี้เขาตื่นก่อนเรานะครับ เอ้ย แต่พี่เอ็มตื่นสายแฮะ พี่เอ็มยังเลเวลห้าห้าอยู่เรื่อยๆแล้ว <laughs> พี่เอ็มบอกว่าพอได้ดาบแล้วเนี่ย ไม่ต้องตื่นเช้าแล้ว ตื่นสายได้นะ <laughs> พี่เอ็มเลยยังห้าห้าอยู่ ส่วนไออินโดเนี่ย เราเห็นเขาห้าหกเนี่ยเช้าละนะครับ แล้วเราก็ห้าหกตามเข้ามา วันนี้น่าจะจบแค่เลเวลห้าสิบหก วันนี้เป็น เป็นวันอังคารนะครับ น่าจะจบห้าสิบหก แล้วก็มีเป้าหมายไว้ว่าวันเสาร์เนี่ยไม่ว่าไม่ก็วันอาทิตย์ จะทำให้จบเลเวลหกสิบสอง เพราะว่าพอเลเวลหกสิบสองแล้วเนี่ย
肩こりが取れたぜ。
เราสามารถอัพอันนี้ได้ฮะ
それにしても待っとるわ。
ทักษะ ลงทักษะแล้วก็จะมาอัพ status ให้ตัว บวกกับวันเสาร์โกเคสึเข้าพอดีนะครับ ก็จะจัดโกเคสึแล้วก็เอาเอาเข้าทักษะเสร็จแล้วก็หกสิบสองก็จะมีอันนี้ด้วยครับ อารีนาสุดยอด หรือว่าดวลบนเขา ก็จะเอาโกเคสึไปเฉิดฉายบนเขาด้วยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าทันไหม ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นี่แหละที่เลเวลจะหกสิบสองนะ แล้วก็พอเลเวลหกสิบ ห้าสิบหกตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ปลดล็อกมาใน figure เต็มเลยนะ เราขออัพก่อน อัพ figure อัพ figure กบ นี่ใส่ฐานทองให้กบเลย โคตรเท่ฮะ กบแทง มันทำท่าแทงด้วยนะ <laughs> เท่ดีฮะ figure นี่เป็น เป็น เป็นกิจกรรม เป็นหมวดที่ให้พลังเยอะมากเลยนะ พลังลบทีมอ่ะ เนี่ย อย่างเลเวลห้าหกเนี่ยมันปลดล็อกชั้นนี้มา นะครับ เราก็ไม่มีภูริเนาะ ไม่มีราชาทะเลลึก ถ้ามีเนี่ย status จะเยอะกว่านี้ เอามันให้อัพอีกเหรอ เรามีอัพแค่ตัวเดียวไม่อัพนะฮะ ชั้นนี้อะไร อัพทัตสึมากิกับอัพยุง อืม ไม่คุ้ม อัพไม่คุ้ม ยังไม่อัพนะฮะ เนี่ยดีมากเลยกิจกรรมนะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเลเวลเริ่มขึ้นช้าละ อย่างวันนี้ได้เลเวลเดียว จาก ห้าสิบห้า มา ห้าสิบหก แล้วก็ไม่น่าจะขึ้นอีกละ น่าจะไปสูงสุดก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี ประมาณนั้นนะครับ แล้วพรุ่งนี้ เป้าหมายว่าจะเอา ห้าสิบแปด ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหม นะ ก็ต้องการกำลังใจจากทุกคนครับ จากทุกคอมเมนต์ครับ มีความคิดเห็นยังไงครับกับกิจกรรมนี้นะ กิจกรรมเกลือที่เรามารีวิวกัน โชคดี เปิดการ์ด โชคดีอะไร นะ ถามหน่อยว่าโชคดีอะไรครับ จี เอ็ม ใครอยากลองครับ ใครดวงดีกว่ากีกี้ กีกี้เกลือเหลือเกินนะ ใครดวงดีมาเปิดอันนี้แล้วก็มาขิงกันหน่อย ว่าได้ของอะไรบ้างนะ กิจกรรมเนี้ยนับถอยหลังหนึ่งสัปดาห์ ยังมีเวลาเหลืออีก หก วันกับอีก สิบเก้า ชั่วโมง ห้าสิบเก้า วินาที ห้าสิบหก เสี้ยววินาทีนะ เออ เชิญมาได้เลยครับกิจกรรมนี้ อันนี้นะเอามาให้ได้เลย ของดีนะครับ แล้วก็ตานี้ ส่วนกิกกี้อ่ะไม่เอาละ พอแค่นี้เพราะว่าเราประหยัดเพชร อีก สาม วันโกเกสึเข้าแล้วครับ เตรียมเพชรเอาไว้ เตรียมตัวให้พร้อม เอาโกเกสึ เอส เอส อาร์ บวกและทีมคุณจะเปลี่ยนไป อ่ะ คลิปนี้ก็รีวิวกิจกรรมครับ เปิดตั๋ว เปิดการ์ด ลุ้นเกลือ <laughs> ไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย ใครที่ไม่รู้ว่าคอมเมนต์ว่าอะไรพิมพ์คำว่ารัก เป็นกำลังใจให้กิกกี้ด้วยครับ